หน้าฝนแบบนี้เวลาขับรถมีปัญหาน้ำฝนเกาะกระจกกันบ้างไหมครับ วันนี้ฮะเรามีน้ำยาเคลือบกระจกยี่ห้อ Getsun แบบสเปรย์ตัวนี้ ที่จะช่วยทำให้ปัญหานี้เบาบางลงไปได้ครับ แล้วคุณจะมองเห็นถนนได้ชัดเจน ส่วนมันดีแค่ไหนเราไปทดสอบกันดูครับ น้ำยาเคลือบกระจกยี่ห้อ Getsun ตัวนี้ครับสามารถใช้กับกระจกได้ทุกชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกรถยนต์ กระจกหน้ากระจกหลัง กระจกส่องหลังนะครับ หรือว่าจะเป็นกระจกห้องน้ำกระจกประตู หน้าต่างบ้านก็ใช้ได้เช่นกันครับแล้ววันนี้เราจะมาทดสอบกับกระจกส่องหลังของมอเตอร์ไซค์เราครับ โดยปกติกระจกของเราเวลาโดนน้ำไปก็มักจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ มีลักษณะของการกระจายอยู่ทั่วไปครับ แต่หากว่าเราใช้เจ้าน้ำยาเคลือบกระจกไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ความแตกต่างนะครับ โดยเราจะเคลือบเพียงแค่ครึ่งเดียวเพื่อให้เห็นความแตกต่างในกระจกหนึ่งแผ่นนะครับ ลองเคลือบในฝั่งนี้ครับผมพ่นเข้าไปครับพ่นเข้าไปฮะฝั่งนี้นะครับ จากนั้นก็เช็ดออกให้สะอาดครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกัน เราจะพบว่าตัวน้ำยาเนี่ยสามารถที่จะกระจายไปได้ทั่วเลยนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบครับย้ายมาข้างขวานิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้เผลอเอาผ้าที่เปื้อนน้ำยาไปเช็ดจนทั่วครับผมข้างซ้ายนี่คือฝั่งที่ไม่ได้ใส่น้ำยานะครับ ส่วนข้างขวานี่คือฝั่งที่ใส่น้ำยาครับแล้วเราลองพ่นน้ำเข้าไปดูครับผมนี่ฮะเป็นอย่างไรบ้างครับผมนี่ในส่วนของฝั่งข้างขวานะครับ เราจะพบว่าเมื่อโดนน้ำเข้าไปนะครับเขาจะเป็นลักษณะเหมือนใบบอนครับ ตัวน้ำเนี่ยจะเกาะกันเป็นเม็ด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 แล้วก็ไหลลงมา หากว่าเราขับรถยนต์นะครับที่ความเร็วสักประมาณ 40-50 เป็นต้นไป เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่า หยดน้ำที่อยู่บริเวณของตัวที่โดนน้ำยาบนกระจกหน้ารถของเราเนี่ยเขาจะไหลไหลไหลออกไปเลย จะไม่ค่อยจับเป็นก้อนอยู่อย่างฝั่งนี้นะครับ หากว่าเป็นอย่างฝั่งเนี้ยที่ไม่โดนน้ำยาเนี่ยเขาจะจับเป็นก้อนกันครับ ผมค่อนข้างจะเยอะแล้วจะไม่ไหลลงมาครับ ต้องใช้ใบปัดน้ำฝนเท่านั้นในขณะที่ฝั่งขวาเนี่ยเมื่อโดนน้ำไปปุ๊บเขาจะไหลออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ เราสังเกตเห็นความแตกต่างเล็กน้อยตรงนี้ แต่หากว่าใช้บนกระจกรถยนต์ที่มีการเคลื่อนที่จะเห็นได้ชัดมากๆครับเขาเกาะเป็นเม็ดแล้วก็ไหลไปตามแรงลมที่เจอได้เลยครับ เมื่อเห็นข้อดีของสเปรย์เคลือบกระจกรถมันดีอย่างนี้ครับผมก็คลิกที่ลิงก์สั่งซื้อใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยละครับ ราคาไม่กี่บาทเองครับ 50-60 บาทเอามาเคลือบกระจกของเรา แล้วก็ใช้งานได้นานมากๆครับ